नहीं, जैसे आपको नहीं मालूम ये बात, आप लोगों का चेहरा पहचान।
เจ้าที่ของบริษัท NC Holiday ทัวร์ที่ประจำอยู่ที่นี่ที่ประจำนี่
เป็นถนน ที่อยู่ที่ตลาด ขายของตาม ข้างถนนตัว
อันนี้เป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่สมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้นำมาปลูก เมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2530 ที่นี่คือวัดไทยพุทธคยา เป็นวัดเมื่อ 56 ปีมาแล้ว ซึ่งสร้างโดยรัฐบาลไทยนี่คือพระอุโบสถอันสวยงาม อันนี้ก็มีพระจากประเทศไทยจำนวน 40 รูป โดยคณะรัฐบาลไทยได้นำมาเที่ยวในชุดที่ 4 เพื่อมาดูงาน พระมาทั้งหมด 77 จังหวัด จังหวัดละ 5 รูป มาจำนวน 9 ครั้ง วัดไทยพุทธคยา ท่านนี้มีหลวงพ่อ พระราชรัตนรังสีเป็นเจ้าวาด สดที่รัฐบาลไทยได้มาสร้างไว้เมื่อ 56 ปีก่อน โดย เป็นป.พิบูลสงคราม อันนี้ก็เป็นรถของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ที่ได้นำพระภิกษุทั่วประเทศจังหวัดละ 5 รูปมาดูงานที่ ประเทศอินเดีย อันนี้เป็นคัน อันนี้เป็นรอยเกวียนเมื่อประมาณ 2,000 กว่าปี จะมี
ขอผ่าน
อันนี้เป็นรถที่พา จากประเทศไทย มาสถานที่ ทางขึ้นภูเขาคิชฌกูฏ กุฏิพระพุทธเจ้า คือทางขึ้น เขาคิชฌกูฏ อันนี้คือที่ที่ พระสารีบุตรได้บรรลุธรรม ที่เรียกว่าธรรมสกลคาตาเขาคิชฌกูฏ
ก็คือทางโน้นครับ มหายานกับเถรวาทเนี่ยจะมีความคิดที่ต่างกันนะครับ เหมือนกับความเชื่อของผู้นำเนี่ย
นี่เป็นสถานที่เหรียญกอง ที่นี่เรียกว่าภูทคารป่ามหาวัน หรือว่าที่อยู่ของภิกษุณีประชาบดีโคตมี เป็นที่ที่พระเจ้าประจำพรรษาอยู่ที่ นี่เป็นในพรรษาที่5นี่คือเสาสิงห์ของพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นเสาสิงห์ที่อุดม ที่มีความสวยงามที่สุด สมบูรณ์ที่สุด มีเจดีย์ถึง 1,000 เจดีย์
เรายึดฐานที่มั่นต้นโพ เอ้ยไม่ใช่ต้นไทรนะ ไทรอันนี้ก็เรียกไทรเหมือนกันนะฮะ คนฮินดูเนี่ยเขาก็ มา
ในที่มันสลักไว้
ตอนนี้ไปอีก3 เดือน เราจะปรินิพพาน เขาเรียกว่าปาวานเจดีย์ เมื่อพุทธเจ้าอธิษฐานเสร็จก็เกิดเป็นดินไหว
แล้วนับย้อนไป2,000 ปี
<laughs>